ข้อดีของรถ ห้า ประตูนะคะ ที่น้องๆทักมากันเยอะมากแบบพี่กิ๊กคะขอรถ ห้า ประตูหน่อยมีคันไหนบ้างวันนี้นะคะกิ๊กจะพามาบอกข้อดีของรถ ห้า ประตูว่ามีดียังไง แต่ว่าก็เป็นการรวบรวมนะคะ จากหลาย ๆ เสียง แต่ว่าก็อยู่ที่อเนกประสงค์และการใช้งานอีกทีหนึ่งเนาะก็มาเริ่มที่อย่างแรกเลยเขาบอกกันว่าสามารถเก็บของที่แบบสูง ๆ ได้นี่มาเริ่มที่เป็น Honda Jazz นะคะ จะเก็บได้ยังไงเดี๋ยวกิ๊กเปิดให้ดู ปกตินะคะรถ ห้า ประตูเนี่ยมันจะสามารถพับเบาะได้ หกสิบ สี่สิบ นะคะ แต่ว่าแจ๊สมันจะสามารถเอาห้องโดยสารที่เป็นเบาะคนนั่งนะคะ พับขึ้นได้อีกตรงนี้เราเลยสามารถเพิ่มห้องโดยสารเข้ามาในเรื่องของการเก็บของ ไม่ว่าจะเป็นกระถางต้นไม้หรือว่าจักรยานต่างๆนะคะแจ๊สก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมนิดนึงเนาะเพราะว่าอเนกประสงค์น้องเยอะมากๆ แต่เท่านั้นยังไม่พอแจ๊สนะคะ ยังสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ แบบเรียบได้เลยเดี๋ยวกิ๊กสาธิตให้ดูมาดูกันเลยค่ะ เมื่อกี้พับขึ้นได้แล้วเนาะเราก็พับแนวนอนได้อีก ซึ่งมันจะเพิ่มอเนกประสงค์กัน ซึ่งจะเพิ่มอเนกประสงค์เข้าไปอีกนะคะ ก็คือจะวางได้แบบระนาบแบบนี้เลย แต่ว่าบางคันนะคะรถ ห้า ประตูก็ไม่ได้วางได้ระนาบแบบนี้เดี๋ยวไปดูว่าคันไหนบ้างนะคะ ที่วางได้ไม่ระนาบเรายกตัวอย่างเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ อย่างคันนี้นะคะก็จะไม่ได้ระนาบแบบ Honda Jazz นะคะ จะมีความเป็นคลื่นคลื่นนะคะ ดังนั้นเวลาน้องๆเลือกซื้อเราก็ดูกันอีกทีนึงเนาะแต่ว่าก็สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ดูอีกทีนึงเนาะว่ารถที่เราเลือกเนี่ยสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบไหมแต่ว่าทุกๆคันนะคะรถ ห้า ประตูสามารถพับเอนได้หมดเลย แต่ว่ามันมีเหตุผลหนึ่งที่กิ๊กรู้สึกชอบมากๆเลยนะคะ ที่ไปอ่านมาคือยกตัวอย่างเช่น เราเป็นคนขับหรือเป็นคนนั่งก็ตามแต่เวลาขับรถนะคะ แล้วฝนตกเราก็สามารถข้ามเบาะอย่างเงี้ยมาหยิบได้เลยนะคะ ในส่วนของร่มแต่ว่าเวลาเราเป็นรถซีดานอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกจากห้องโดยสารนะคะ มาหยิบด้านหลังเนาะในกรณีที่เราไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่แบบค่อนข้างโอเคกับการใช้งานได้จริง ๆนะคะ ที่คนค่อนข้างนิยมก็คือนี่เลยที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ปกติรถซีดานเนี่ยจะไม่มีแต่ว่าพอเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ มันก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังทำให้การมองเห็นนะคะ ก็จะง่ายขึ้นสำหรับน้องๆมือใหม่หัดขับนะคะ ที่แบบไม่ได้ถนัดนะคะ หรือว่าอยากจะมองทัศนวิสัยได้ค่อนข้างดีรถห้าประตูก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ น้องๆก็เลยทักมาเยอะมาก แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้วยความรถ ห้า ประตูต่อให้จะเหมือนซีดานก็ตามแต่เลือกเซ็นเซอร์กล้องถอยหลังนะคะ ต่อให้มีเหมือนกันแต่ว่าการขับขี่นะคะรถ ห้า ประตูก็ง่ายกว่า ง่ายกว่ายังไงนะคะ ก็นี่เลยเวลาเราจะถอยรถหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ต่อให้เราไม่มีกล้องหรือเซ็นเซอร์ เราก็มองผ่านกระจกบานหลังเนี้ยได้เลย ซึ่งมันง่ายมากๆสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่เป็นมือใหม่หัดขับหรือว่าอยากจะได้อะไรก็ตามแต่นะคะคิดว่าห้าประตูก็ค่อนข้างตอบโจทย์แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดมานะคะ ก็อยู่ที่อเนกประสงค์การใช้งานของแต่ละบุคคลอีกทีนึงก็ถ้าน้องๆนะคะ อยากจะได้ในส่วนของรถ ห้า ประตูกิ๊กก็ยังมีให้เลือกอีกหลาย ๆ แบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็นนิสสันมาร์ชหรือว่าอื่น ๆนะคะ ก็ถ้าน้องๆสนใจก็จิ้มมาหน้าโปรไฟล์กันได้เลยค่ะ